เอาละเอาละในวันนี้ก็อยู่กับวันฮาโลวีนรอบที่สองนะครับผมก็เป็นวันที่สองกันแล้วนะที่ทำการทำอีเวนต์ฮาโลวีนในปีนี้มานะครับผมปีก่อนๆผมไม่เคยทำแบบนี้นะเพราะว่าผมอยากลองทำปีนี้เป็นปีแรกดูนะก็วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Poppy Midnight Munchie นะครับผมเป็นอัปเดตฮาโลวีนด้วยอ่ะฉะนั้นเราจะไปลองเล่นกันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะนี่จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างแปลกๆเลยนะ ก็นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นในเกมนี้จริงเดี๋ยวผมจะไปเก็บ achievement กันก่อนนะครับเพราะว่าผมก็นะผมอยากลองเก็บ achievement ดูโอเคไปที่ achievement แรกนะฮะเราต้องเดินมาคุยกับนูบนะฮะเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยทำกล่อง lunch box หายอ่ะเพื่อนของฉันเกเนี่ยได้บอกว่าเขาหาแล้วแต่มันใช้เวลานานมากเลยอ่ะ อันนี้เขาจะเราก็จะบอกไปนะฮะพวกเราสัญญาว่าพวกเราจะไปดูหนังด้วยกัน นายทำงานที่นี่เหรอได้โปรดช่วยด้วย ได้โปรดช่วยฉันทีล่ะเราสามารถตอบเชียวไปได้แล้วเขาก็จะขอบคุณเรานะเราเราจะได้ achievement นะฮะนี่ helping noob นั่นเอง โอเค ไปที่ quest ต่อไปกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเราจะมาอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะฮะเอ่อต้นไม้ต้นนี้จะเป็นการ unlock quest ของ Marco Quest นะฮะลองคุยไปเลย bro คุยดิคุยดิ bro งั้นเราลองเปลี่ยนมาคุยกับศูนย์ศูนย์หก เอ็น หก แล้วกันนะ นายคิดว่าฉัน ลูกชายของฉันเกลียดฉันไหมอ่ะ ฉันไม่คิดนะโอ้นายช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ คือแบบว่านายช่วยไปเจอฉันที่พูปิได้ไหม ฉันต้องการที่จะให้นาย เอ่อ หาลูกชายของฉันอ่ะ ได้เลย ฉันจะให้รางวัลกับนาย โชคดีล่ะ แล้วเราก็จะได้ achievement ศูนย์ศูนย์หก เอ็น หก เอส มานะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คทีว่าทำไมต้นไม้ไม่ได้เดี๋ยวผมลองลองอีกรอบดูนะครับ ก็โอเคนะทุกคนนะครับเราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมมาแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีอะไรมากไหมเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้นี้เลยยังไม่ได้ดูมาเลยว่า gameplay มันคืออะไรคือแบบเล่นสดๆเลยแบบเออเพิ่งเล่นอ่ะแบบนั่นแหละ คือ แล้วเกมนี้มันให้ผมทำไงเนี่ย ยี่สิบ coin แล้วยังไม่มีตังค์สักบาทเลยครับทุกคน ก็คือ ที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนเราจะต้อง เป็นพนักงานขายของปะ นะ เอ่อช็อกโกแลตเหรอ เราต้องการบ็อกซี่โคล่าแล้ว <coughs> แล้วเราจะไปหาจากไหนอ่ะ อันนี้ต้องการป๊อปคอร์นโซดา โอ้ย เริ่มดึกแล้วนะ เอาไปครับ ต่อไปโซดา แสดงว่าเราต้องทำงานเพื่อได้ตังค์ใช่ไหมพอเราได้ตังค์ปั๊บอ๋อโอเคเข้าใจละก็คือทำงานเพื่อได้ตังค์งี้นี่เอง แล้ว ไหนโค้กหรือเปล่า โค้กมันอยู่ไหนอะไรเนี่ย ให้เราน่าจะเป็นอารมณ์แบบเราทำงานแล้วก็พยายามอย่าตายประมาณนั้นมั้งใช่ไหม เฮ้ยมาโก้ แต่ว่าเรายังไม่ได้รับ quest มาโก้เลยอะทุกคนมันได้ใช่ไหม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าจะไม่ได้ อ๋อแสดงว่าเราต้องอยู่กับเขาด้วยใช่ไหม อืม แล้วผมจะไปหาของจากไหนอ่ะผมไม่รู้วิธีการหาของอะไรเลยอ่ะ คือแบบนะก็เราก็เพิ่งเล่นกันนี่นะ เอ่อ target target อะไร ฮะเมื่อกี้ผมเห็นออร่าอะไรเหลืองๆคิดไปเองเหรอมั้ง ออร่าเหลืองๆคืออะไร มันให้ผม target อะไร คือแบบไม่บอกอะไรเลย เนี่ย target อะไรอีกแล้ว อ๋อนี่ไง สวัสดีอีกรอบอ๋อและก็ฉันลืมบอกไปพอดีฉันมาตามหาของหายอ่ะขอบคุณนะ ขอโทษทีพอดีเชื่อฉันทำอันนี้หายโอเค ชัวร์ โอเคเราได้ best friend ละ ก็น่าจะเป็นการทำ achievement เสร็จแล้วมั้ง ไม่บอกอะไรเลยนอกจาก target อะอะไรวะเนี่ย ทางเข้าชั้นใต้ดินเหรอ แล้วชั้นใต้ดินมีอะไร เพราะว่าอย่าอย่าเพิ่งลงมาดีกว่านะผมว่าอย่าเพิ่งลงมาดีกว่าเรากลับขึ้นไปอยู่ที่เดิมนะฮะ โทษทีพอดี ร่วง นิดนึง โอเคเราต้องระวังนะฮะแสดงว่าเกมนี้เราต้องวิ่งหนีด้วยดิฮะ นั่นนี่คืนสองแล้วเหรอ คือตรงนี้เราสามารถทำ quest ได้นะฮะจะเป็นทำไปตรงนี้ หรือโอ้โห โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่เจนะ ผมค่อนข้างรู้สึกว่าแปลกๆเลยเราต้องทำไงเนี่ย โอเคเรามาซ่อมแซมกันก่อนดีกว่า เฮ้ยอะไรอะไรอะไร เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร โอเคโอเค อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้ทำไง เมื่อกี้พี่ใช้ผมทำอะไร ผมไม่เข้าใจ โอเค โอเคใจเย็น คือคือคือเขาไม่ทำร้ายเราเหรอ ผมก็วิ่งอยู่หนีตั้งนาน โอเค ถ้าเขาไม่ทำร้ายเราก็โอเคหน่อย นะ เราจะเดลิเวอรี่อันนี้ แล้วก็อันนี้ให้กับหนุ่มน้อยตรงนี้นะ เอาไปเอาไป อ๋อ โอเค โอเค รู้แล้ว ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว มากู้ มากู้อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What do you mean เฮ้ย เราอะเราเราอะต้องการอะไร ต้องการ Bloxy Cola เหรอ แป๊บนะ โอเค โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป โอเค วันนี้ลาต่อ วันนี้ลา อย่านะ อย่า อย่านะ อย่า อย่ากัดนะ โอเค ต่อไป piece of cake โอเค มี มีอยู่ มีมีวันนี้ลาอีกรอบ โอเค วันนี้ลา คือผมสงสัยว่าผมให้อย่างนี้ได้ไหมอ๋อต้องถือด้วย โอ้ย โดนกัดไอ้บ้า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจากทุกที่ทุกสารทิศเลยนะไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ่าเอานี่ไปก่อน เอานี่ก่อนไอ้หนุ่ม อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิวะบอกว่าใจเย็น โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงผมบอกว่าแป๊บนึงบอกว่าแป๊บนึงโอ้โหแม่งไอ้นี่ก็หิวอยู่นั่นแหละแป๊บแป๊บแป๊บใจเย็นครับพี่ค่อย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 ๆเดินมาก็ได้ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นโอ้โหโอ้โหนี่ก็คือต้องวิ่งจากทุกสารทิศเลยนะไงโอเคโอเคเราเรามีป๊อปคอร์นอยู่นะฮะไม่ต้องห่วงเฮ้ยรีบให้ดีวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่จบอีกเหรอกาแฟกาแฟกาแฟโอ้ยจะตายนั่นบ้าแล้วนะอ๋อไอตัวนี้มันตัวหิวโอ้ยก็เล่นตั้งนานเล่นจะยิงปืนตั้งนานไอ้บ้าผมไม่รู้ผมขอโทษได้ปะไม่ไหวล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 ะต้องฮิวต้องฮิวด่วนๆเมื่อกี้แอปเปิลแอปเปิลมีอยู่แอปเปิลมีอยู่โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอเด็กไอเด็กไอเด็กน้อยบ็อกซี่โคล่าผมจะรอดไปได้ไหมเนี่ยคืนนี้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ด้านล่างมีอะไรสีแดงๆ ผมไม่รู้ ไม่รู้ บอกผมก่อนดิ บอกผมก่อนดิว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ต้องมานั่งให้อาหารกับเออ ตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ ไม่ได้ตังค์ก็ได้ โซดา โอ้โห เรื่องมากจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องมากเนี่ย เรื่องมากเกินไปละนะ ไอ้นี่ชักจะเรื่องมากแล้วนะ เออ เคเคเค มามามา ระวังซ้ายขวา ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มาอะไร อ๋อ ร้อนไป โอเค โอเค กลับกลับกลับ แสดงว่าด้านล่างนี่น่าจะมีของเยอะแน่ดูเลยนะทุกคน สวัสดี ต้องการอะไรหรือเปล่าอ่ะ ขอโทษแต่นะ แต่ว่าพวกเรารู้กันมาก่อนด้วยเหรอ สวัสดีครับ เออขอโทษ แต่พวกเรารู้กันมาก่อนด้วยเหรอ อะไรอ่ะ Unlock Guesty Quest เอ่อ what the โอเค พี่ชายต้องการไก่ แล้วก็วานิลลา แล้วก็แอปเปิล เรามาตรงนี้มาดูกันหน่อย โอ้โห จานนั้นอยู่ละ โอ้ย ตัวบ้าอะไรเนี่ย โอ้ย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 อะ คนครับ เอ่อ ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่า เอ่อ ดูเหมือนว่าคนนี้จะมีแท็กเป็น owner นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บ ว่าเขาใช่ เอ่อ เจ้าของจริงหรือเปล่าอะเนาะ อืม โอ้ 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 ใช่ครับ เขาคือเจ้าของเกม เฮ้ย เจ้าของเกมมาทำอะไรนี่ bro เจ้าของเกมมาทำอะไรนี่ ตรงนี้มันไม่ได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ครับ ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันคิดว่าบางทีเขาอาจจะ เอ เอฟ เค ก็ได้ ใช่ ผมก็คิดว่างั้นเหมือนกันอะ ก็เอาเป็นว่านะครับผม สำหรับในเกมในวันนี้ก็นะ ก็ต้องจบไปเท่านี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าคลิปยาวกว่านี้นะครับ ผมก็มีหวังว่าไม่ได้ลงแน่นอนนะนะ ฉะนั้นคลิปก็ขอมีแค่นี้แล้วกันนะครับ แต่ gameplay ส่วนใหญ่จะไม่ตัดออกนะ เพราะว่าจะได้ให้คลิปมันยาวๆนะฮะ แต่ว่าเอ่อตัดออกบางช่วงนิดนึงนิดนึง ช่วงนี้ไม่สำคัญตัดออกนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับเอ่อเจ้าของเกมที่กำลังนั่งอยู่กับเอ่อกับ กับน่าจะเป็นเอ่อเจ้าของร่วมมั้งให้เดา ก็สำหรับไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย